สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพชรรามาของเรานะฮะเรามีพิธีกรช่วยด้วยอีกหนึ่งท่านนะ
สวัสดีครับ เอ้ยนะครับ
ฮะดร.ต๋องอินเตอร์นั่นเองเย้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีนะฮะ ยุคใหม่นะฮะยุคที่โควิดมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มีผลกระทบอะไรบ้างด็อกเตอร์โอ้ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างความสุขแล้วครับเพราะว่าเราจะได้มีความอยู่ที่บ้าน
โยเอานี่ก็เรียกว่ามองอะไรนะวิกฤตให้เป็นโอกาส
บวกไว้ก่อนนะฮะ
ว่ามองบวกไว้ก่อนคุณ
คนนะครับ
ผู้ชมครับช่วงเคล็ดลับดีๆจากเพชรรามานะฮะในช่วงนี้นะฮะยังอยู่กับดร.ต๋องนะฮะอินเตอร์กูรูทางด้านสอนออนไลน์สวัสดีอีกรอบดีไหมเราก็เจอกันทั้งรายการอยู่แล้วนะฮะที่แน่ๆคุณผู้ชมนะฮะเรื่องออนไลน์เป็นเรื่องจำเป็นมาก
สวัสดีครับ จำเป็นมากๆครับ
อันนี้พูดง่ายๆถึงเรื่องของปากท้องแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยออนไลน์มันทุกอย่างในชีวิตใช่ไหมดร.ตื่นมาต้องเจอแล้ว
ครับ ใช่ครับ เจอเลย
อ่านข่าวตอนเช้านะฮะวันนี้จะไปทำอะไรจะดูที่การจราจรเป็นยังไงจะออกไปตอนไหนดีออนไลน์นะฮะจนในที่สุดทำอะไรก็ออนไลน์เดี๋ยวนี้ธนาคารผมไม่เคยไปมาหลายปีแล้วนะเป็นปีๆ 2-3 ปีแล้วนะครับ
ทุกอย่างจบบนมือถือ
ทุกอย่างจบบนมือถือคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะครับ
ครับ
เราเจอกูรูสอนออนไลน์ตัวจริงของประเทศไทยซึ่งสอนออนไลน์เยอะสอนมาทั้งหมดกี่คนนะประมาณกี่คน
60,000
60,000 คนคุณผู้ชมจะไม่เชื่อเขาได้ยังไงเขาไม่ได้สอนยากสอนเย็นสอนยังไงมันถึงจะสอนง่ายพอบอกออนไลน์ตายแล้วโปรแกรมมันยากดร.สอนยังไงฮะโค้ช
หลายคนเรียนไม่เข้าใจสักทีเพราะอะไรครับสวนกับครู
ครับ
ผมก็จะบอกว่านักเรียนอย่างแรกอยากให้เข้าใจเป็นเนี่ยล้างของเก่าก่อนบางทีเราอาจจะมีความจำแบบเอ๊ะแบบเดิมมันต้องเป็นแบบนี้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในเดสก์ท็อปอยู่ในคอมพิวเตอร์
ครับ
มันอยู่ในมือถือหมดแล้วนะฮะฉะนั้นล้างของเก่าแล้วค่อยๆตั้งใจเรียน
ครับ
ใช้เวลาเรียนไปเรื่อยๆนะการสอนของผมเนี่ยต้องบอกว่าสอนแบบจับมือทำในอากาศ
ครับ
นะเพราะว่าตอนนี้จับมือเป็นๆกันไม่ได้แล้วต้องจับมือในอากาศเลย
ห้ามโดน <laughs> นะถ้าพูดแบบนี้
ครับ
ผมแนะนำนะครับทุกท่านนะฮะสามารถที่จะมาเรียนกับดร.ต๋องอินเตอร์ได้หลักสูตรเป็นไงบ้างตอนนี้
หลักสูตรยังเป็น
โค้ช
99
99 บาท
เอาเป็นว่าหลายคนไม่มั่นใจอยากทดลองเรียน
ครับผม
สมัครเรียนไปเลย99 บาท
ได้เรียน
1 เดือน
1 เดือนนะฮะ1 เดือนนี้จะเรียนทั้งวันเลยก็ได้ไม่ว่า
ใช่ครับ
เรียนแล้วไม่รู้เรื่องก็กลับมาเรียนใหม่ได้
ก็กลับมาเรียนใหม่ได้อีก
ภายใน1 เดือน30 วันราคาย้ำอีกที
99 บาท
นะฮะติดต่อทางช่องทางไหน
ที่หน้าจอเลยนะครับ
นี่ต้องรีบแอดมาเลยนะฮะทางหน้าจอตกวันละ3 บาท ให้ความรู้ตัวเองเหอะเฉลี่ยละ3 บาท
มีโปรดีกว่านั้นอีกฮะ
นะฮะอันนี้บอกก่อนนะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจ99 บาทเอาไป แอดไปเลยตอนนี้ด่วนที่สุดเลยนะฮะเพราะรับจำนวนจำกัดนะครับเรียนแล้วอย่างน้อย ใช้ชีวิตบนมือถือได้สบายๆแต่มีโปรที่เด็ดกว่านั้นนั่นก็คือ
1 เดือน 99 1 ปี 999 มาเพชรรามาไม่ได้ราคานี้ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ 1 ปี โอ้โห1 ปี999ก็โอเคก็จ่ายได้อะแต่มันก็ใจหายนิดนึงช่วงนี้
วัน
ถูกหน่อยนะ
นี้ให้ดีกว่านั้นอีก
ดีกว่านั้น800 ได้ไหม800
จาก
ได้ไหม
999 ให้ 249 อีแถมครับ
โอ้โหกะว่า800 ก็ แถมอะไรบ้างครับ
นี่นะครับเรามาทานข้าวกัน
โค้ช นี่ ทานเสร็จแล้ว
เราก็ต้องทานเสร็จแล้วก็ต้องนี่ครับเป็นของที่ระลึกของแจกให้อีกนะฮะ250 บาททีบีเดน
ครับผมเป็นยาสีฟัน
50 บาท
250 บาทไปเรียบร้อยแล้วยังได้อะไรครับ
อีก100 บาทครับ
ครับ
เคล็ดลับออนไลน์อยู่ในนี้นะฮะเรียนไม่เข้าใจอ่านได้ด้วยนะครับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กครับของดร.ต๋องอินเตอร์
ครับผมใครที่ถนัดอ่านด้วยก็ได้ตัวนี้ไปทั้งหมดเบ็ดเสร็จลงทะเบียน249 บาท
ได้ไป350 บวกค่าเรียน1
ได้ไปสัก
ปี999
ตกลงว่าคุ้มสุดคุ้มนะ
ใครคุ้ม
<laughs> ย้ำอีกทีนะตามช่องทางที่ติดต่ออยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเวลามีจำนวนจำกัดนะครับรีบแอดไลน์ถ่ายรูปไว้แชะหน้าจอแบบนี้ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้บอกว่า
ถ่ายหน้าจอไว้
ฉันอยากเรียน350อันประกอบด้วยยาสีฟัน250และพ็อกเก็ตบุ๊กอีก100 บาทอันนี้ให้ฟรีสำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียน1ปี1ปีหนีไม่ได้จริงๆบอกเลยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่อายุ70 80 90คุณก็หนีไม่ได้มันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นแอดไลน์มาได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ด่วนที่สุด